วันนี้นะทำต้มกระดูกหมูกินจ้ะ ซึ่งน้าก็ตอบไม่ถูกนะว่าจะเป็นต้มกระดูกหมูอะไรดี เพราะว่าใส่วุ้นเส้นด้วย พอดีวันก่อนเนี่ยไปเห็นในอินสตาแกรมที่เขาทำเหมือนต้มกระดูกหมู เออเหมือนเหมือนแกงอ่อมกระดูกหมูแล้วใส่วุ้นเส้นหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าน้าเนี่ยไม่ได้มีของเหมือนของเขาแต่ก็ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะ แล้วก็มีนี่เหนียวปิ้ง แล้วก็กาแฟจ้ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะจะออกไปเอาขนมนะสั่งขนมไว้แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนัดกับลูกสาวกับลูกๆแหละ ไม่ใช่แค่เฉพาะลูกสาวกับลูกๆไว้ว่าเดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตกันที่ Gröna Lund Nelly Furtado เขามาเนาะคอนเสิร์ตนะเมียสองมีเขาเริ่มเล่นสองทุ่ม แล้ววันนี้เขาไม่ให้เอากระเป๋าเออเขาเนี่ยไม่ให้เอากระเป๋าอะไรใดๆเข้าไปด้วยนะใน Gröna Lund นะไม่รู้ว่าเฉพาะแค่วันนี้หรือว่าหรือว่าตลอดไปนะเพื่อป้องกันการแบบผู้ก่อก่อการร้ายหรืออะไรเงี้ยคือพวกพกอาวุธหรืออะไรที่ผิดกฎหมายเข้าไปอะนะเขาก็เลยไม่ให้เอากระเป๋าถือเข้าไป ซึ่งน้าเนี่ยเตรียมไว้แล้วว่าจะเอาแจ็คเก็ตตัวไหนดีที่แบบว่ามีกระเป๋าที่เป็นอันใหญ่กระเป๋าแจ็คเก็ตอะจ้ะเพราะเขาบอกว่าทุกอย่างที่จะเอาไปอะที่เป็นของมีค่าหรืออะไรใดๆอะให้เอาใส่กระเป๋าแจ็คเก็ตหรือกระเป๋ากระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละแล้วบอกโอ้ยเนาะแต่ก็นั่นแหละเอ่อคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจัดที่สวนสนุกไม่ได้มีค่าค่าบัตรคอนเสิร์ตหรืออะไรนะ เสียแค่ค่าเข้าไปดูค่าเข้าไปในสวนสนุกแค่นั้นเองจ้ะยังไงนะขอตัวไปกินก่อนเพราะนัดเขาไว้สามโมงนะเอาขนมนี่มันจะสิบเอ็ดโมงแล้วไปจ้ะไปข้างนอกกัน เดี๋ยวนัดรับขนมก่อนนะอย่างที่บอก แล้วก็เดินเตะๆอยู่แถวนั้นแหละแถวในเมืองเนาะซื้ออะไรก็ไม่ได้นะด้วยว่าถ้าซื้อมันต้องมีถุง ซึ่งถุงเดี๋ยวก็ต้องหอบหิ้วไปแล้วเดี๋ยวค่อยจะบอกว่าไม่ให้เข้าหรืออะไรอย่างนี้ให้ยุ่งยาก ก็เลยเนี่ยจ้ะไปแค่นี้กระโปรงกระเป๋าไม่มีนะแจ็คเก็ตยีนตัวเนี้ยมันมีกระเป๋าที่ใหญ่มากนะ แล้วนะก็ใส่กางเกงยีนขาสั้นที่เป็นเหมือนผ้าป้ายเป็นกระโปรงอะข้างหน้าพ่อมันจะมีกระเป๋าที่แบบกว้างขนาดนี้เลย ที่ใส่แบบทั้งโทรศัพท์ได้กระเป๋าตังค์ได้ กระดาษทิชชู่นู่นนี่นั่นได้นะนั่นแหละน้าก็เอาไป ในส่วนที่น้าพอเอาไปได้นะ นี่ตรงนี้ตรง Kungsträdgården ซึ่งเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนไหม ที่ดอกไม้มันเริ่มบานเนาะตอนนี้ดอกไม้ไม่มีแล้วนะจ๊ะมีแต่ต้นไม้เขียวๆก็เลยทีเดียวแล้วเขาก็เปิดน้ำพุแล้วด้วย ได้มาแล้วขนมเดี๋ยวนั่งกินแถวๆนี้แหละ เพราะว่าน่ากินมาก
Auglýsa. Oh my god, það er bara hroðalegt. Nei, hefði getað getað sleppt að kaupa miða. Þau hefðu getað sleppt að kaupa miða. Nei, já, þú. Út af ég er með vikumiða. Já, já. Nei, bara út af því hún var fattar á staðnum en síðan bara hún kemst ekki til þess að skoða alla, fattarðu.
เมื่อกี้คนบนรถเยอะมากอัญญาอยู่ไม่ได้เลยอะก็เลยพากันเดินเนาะเดี๋ยวเดินไปไม่ไกลหรอก แต่วิวตรงนี้มันสวยดี เนี่ย เนี่ย ไม่รู้ใช่ตรงนี้ไหมที่มีคอนเสิร์ตน่าจะตรงนี้แหละมั้ง มีแต่แบบว่าเด็กๆนั่งกันเต็มเลย ไว้นะนี่แทบไม่เห็น ข้างหลังตรงนี้มีรถบัมป์ด้วยนะ เอาลูกหาย อืม อืม รถไฟเหาะ มาแล้วอาหาร แต่ละซิ
ถามน้ำด้วยนะ
เออ skulle vi kunna få vatten? Tack.
มายองเนส
อาทิตย์หน้านี่เลย
ของลูกสาวเป็นพิซซ่า ของน้าเองเนี่ยเป็น
You for
พาสต้า กุ้งกับหอย อัญญาเพิ่งตื่น
อ๋อแอตตาแอต
อ่ะ tack.
ทัก
ลูกสวยสวยอ่ะดูดู
นี่สั่งลูเซียกันมา
นี่นี่
ด้วยสกัว
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจับลูกไว้ข้างนึงจะให้ลูกชนด้วยอ่ะ
Skål.
สกัวโอ้ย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 
เอ้ย Titta, skål.
อ่ะสกัว
Ja.
สกัวยาเออ
Ja, ah, skål. Yay.
ของหวานจริงๆของหวานอันนี้เป็นของเด็กเนาะ เป็นแพนเค้กจ้ะ ซึ่งของหวานของคนโตๆเขามีเป็นบราวนี่ซึ่งน้าเนี่ยไม่กินช็อกโกแลตเนาะ เป็นคนที่ไม่ชอบช็อกโกแลตก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาบราวนี่
ดูด้วย
ได้แพนเค้กมาได้แบ่งกับหลานด้วย วิวริมน้ำจ้ะ ฝั่งนู้นอ่ะสลุเซนเนาะ ไปเลยเต็มไม่เข้าก่อนเลย ของลูกสาวสั่งดื่ม
ยังไม่รู้เลย
เอ่อเอสเปรสโซ่มาร์ตินี่ แล้วก็ก็ซื้อถั่วมาด้วย
เอาของอัญญาด้วย อัญญาอัญญา
Skål också.
อ๋ออ๋อ อัญญามาแล้ว
ตาแป๋วเลย
อัญญาโคตรพร้อมเลยอ่ะ Skål
เออสกู อัญญาพร้อมมาก
Skål
เออสกู
เอามา
เอามาเอามา
อืมกินด้วยลูก อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่ อืมยี่สิบห้าเออ เดี๋ยวนะเนี่ยกำลังจะไปกินข้าวบ้านเพื่อนนะเขาขอสีเขียวเอาไว้ แบบว่าขอธีมสีเขียว ซึ่งนะนี่มีชุดเขียวชุดนี้ไง เออ นี่อยากบอกว่ากล้อง iPhone สิบห้า นะ ไม่รักน้าเลย สิบห้า Pro แบบว่า ขุมขนรอย <laughs> รูขุมขนอะไรต่างๆเนี่ยแบบเห็นชัดมากๆ แล้วก็ลิปเนี่ยทาสีนี้จะเป็นของ Maybelline เนาะ สี ยี่สิบห้า Red Hot อืมนะว่าสีเขียวนี้กับสีแดงนี้อ่ะสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา ถ่ายชุดให้ดู จริงๆแล้วชุดนี้เคยเห็นกันแล้วเนาะอืม อืม เป็นชุดกระโปรง เออ รองเท้าเลยเดี๋ยวหาใส่ผ้าใบไปแล้ว แล้วก็พอดีว่าได้เพื่อนเนี่ยให้กำไลข้อมือมาเนาะเป็นสีเขียวๆ มันเหมาะกันดีเหลือเกิน เอาเดี๋ยวไปกันดีกว่า เห็นเพื่อนเนี่ยจะทำ เอ่อ ขนมจีนให้กินจ้ะ แล้วก็เขาบอกว่าอยากดื่มอะไรเนี่ยให้เอาให้ถือไป ซึ่งที่บ้านน้าเนี่ยมีรูเซียกล่องนึงอยู่เนาะ ก็ดื่มไปบ้างแล้วแหละ ก็เหลือประมาณสักครึ่งกล่องได้ เดี๋ยวน้าถือไปเป็นของแดนนิส แต่ว่าน้าขโมยไปใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อมาคืนให้เขา รูเซียก็จะเป็นอันนี้เลย อันเนี้ยอร่อยนะ กินดีใช่ถึงแล้วจ้าบ้านเพื่อน นั่นนะเขามีไก่ย่างด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงนี้สักน้อยก็เขาไม่ได้เห็น ว่าบ้านนี้เขาเลี้ยงดี
บ้านนี้เลี้ยงดี
นั่นนะไก่ย่างสองตัวเลยทีเดียว
อืม
น่ากินว่ะ
อืม
อืม แล้วก็น้ำยา
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า นั่น มีตีนด้วยนะ
ตีนเต็มเลยนะ <laughs> ตีนเต็มเลย
อืม แล้วก็ผักเยอะแยะเลย แล้วก็ขนมจีน
อืม
นะ น่ากิน น่ากินเลยทีเดียว
แล้ว มีข้าว
เดี๋ยวรอเพื่อน
มีข้าวเหนียวอยู่นิดนึงแต่ว่าจริงๆเราจะซื้อเพิ่ม
มีข้าวเหนียวด้วยอืม
แต่ว่าเขาขายเปลี่ยนแต่ห้ากิโลเลยไม่ซื้อ
เออเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสองคนสกูล
ก็กินเลยนะ
ใครที่สวยสุดเขาเปิดตัวทีหลังอะค่ะ
อ่านะนั่นแหละ
เขากลัวความงามหมดก่อนเพื่อน
อ่ะก็กะว่าอย่างนั้นกะว่าอย่างนั้น
เอาถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาของพี่
เอามันเหี่ยใส่กัน
เยกไมเซอร์กับอะไรนะ
เรดบูล
เลดบูอ่า
ใจกระบอมก็เรียกใจกระบอม
เจกบอมเอานะ
บ่บีบบัดขึ้นแล้วบ่กระดักเนาะ
โอ้จะไปเป็นไหมเนี่ยบานนี่ อ่าเอาไหนดูพี่แววก่อน
เอานะอ่ะ
อย่าให้มันให้เฮาดังเด้อ
เอาเขาต้องยกหมดไม่ใช่หรือ
โอ๊ยตายแล้วมันไหลออก
นั่น เจ้าเจ้าบ้านยกหมดมา
คนไหนเจ้าบ้านเป็นนะเนี่ยจะบอกให้ ยกบทใช่
อืมอืม
อย่างนั้นแหละ ถูกต้อง
จริงเด้
อืม
อ่ะ นั่นนะนั่นนะฮะฮะฮะ bottom up กันไปเลยทีเดียว
อ่า
เอาเขาบอกว่ายกหมดก็หมดไป
เหมือนยาจี้จี้อะ
แค่ปวดหัวนิดนึง ไม่ง่วงด้วย เราทำเราไปไปต่อได้อีกหลายช็อต ไปต่อได้หลายช็อต โอ้ยบาไม่ได้นะมีบาร์เทนเดอร์มาด้วยนี่แย่เลย
มันยาก มันยากไอ้ตรงที่สองแก้วซ้อนนี่แหละ
เนี่ยเหรอเนี่ยไม่ได้เขาช่วย
อืม ชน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  ชนหลายรอบแล้วเนี่ยวันนี้อะชนจังเลยอ่ะ
เมื่อไหร่เราจะพัทยาสักทีมีแต่ชนอยู่เนี่ย
เออพัทยายังไม่ถึงเลยชุมชนอยู่นี่แหละ
ไม่ถึง
ทีอยู่ในชลบุรี
เดี๋ยว สะดุดพรมไม่ใช่ว่าเมานะ แต่สะดุดพรม ถ้าล้มนี่ไม่ใช่เมานะ แต่พรมมันทำ
จริงๆสไปร์ไม่เยอะเลยนะนิดเดียว แต่ว่าไวน์นี่เยอะนะเราก็ทำให้มันเห็นไง
ไม่แพ้ ใช่
ว่าจ่ายได้
เราจ่ายได้
อ๋อสกู
แล้ว
ล
เออ
เดี๋ยว